น้องลิซ่าตัวเล็กๆค่ะ แต่ก็ต้องใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวใจนะจ๊ะแม่ ล่าสุดก็ไปงาน LV ค่ะหลุยส์วิตตงเข้าร่วมแฟชั่นโชว์นาง front row แบบปังๆ แล้วน้องก็มาลงภาพใน IG ใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ถอดแจ็คเก็ตออกไปแล้ว แล้วล่าสุดก็ได้เห็นรอยสักของเต้าลิชนิดที่ว่าต้องซูมนิดนึงสำหรับรอยสักที่น้องลิซ่าไปสักโดยช่าง 8P ค่ะ ช่างสักที่สักให้น้องลิซ่าที่ LA ล่าสุดค่ะพี่เขาได้มา repost ทุกครั้งเลยที่มีภาพที่เห็นลายสักน้องลิซ่า นี่ล่าสุดมา repost นี้นะคะ ไปที่ IG Story สำหรับชุดที่ถอดแจ็คเก็ตถือกระเป๋า LV อันเนี้ยที่โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าใจคุณ 8P เลยนะ คือลายที่เราออกแบบแล้วก็สักด้วยตัวเองไปอยู่บนตัวของคนดังระดับโลก แล้วคนดังระดับโลกอย่างน้องลิซ่าก็พารูปต่างๆ ลายสักตัวเองนี่ค่ะ ไปอยู่บน IG ที่มียอดผู้ติดตามและก็สื่อทั่วโลกเล่นค่ะ หลายคนก็จะเห็นลายสักนี้ตลอดใช่ไหมถ้าแอดเป็น 8P ก็ปลื้มแน่นอนค่ะ จะ repost ทั้งวันนั่นแหละล่าสุดนี้คุณ 8P ก็ไม่พลาดนะคะ มา repost ลง IG Story เรียบร้อย เป็นลายสักที่ตัวเองสักให้กับน้องลิซ่าเองเลย แล้วน้องลิซ่าก็ดูเหมือนว่าจะไว้วางใจคุณ 8P ให้สักเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่บริเวณข้อขาใช่ไหมที่เป็นลายของ L Lounge ค่ายของน้องลิซ่าเอง และด้วยความน่ารักมากๆเลย เมื่อ IG ของช่างสักที่สักให้น้องลิซ่าสำหรับช่างสัก 8P ได้มาลงรูปภาพนี้ก็คือไปสั่งมาไม่พอแถมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยเอ็นดูสุดๆ และก็เอ็นดูน้องหมาของคุณ 8P เขานะคะ มองหน้าคุณบอสและลิสาไม่มองกล้องเลยค่ะ บอสก็น่ารักมากๆ คือช่างสักที่สักให้น้องลิซ่าน่ะเป็นพี่ผู้ชายที่อุ้มน้องหมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือแฟนของพี่เขาหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นพนักงานในร้านไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าก็มีโมเมนต์ถ่ายภาพกับน้องลิซ่าและก็โพสต์ที่ IG ของร้านสักใครที่สนใจหรือว่าอยู่ใกล้ๆ LA Studio ของคุณ 8P ก็สามารถแวะไปตามรอยกันได้นะ อาจจะไปสักแบบเบาๆ น่ารักน่ารักแบบน้องลิซ่าก็ได้ ก็อยู่ที่ความชอบฝากไป engage ที่ IG ของร้านสัก 8P ด้วยนะคะ
Alone with you, I never feel lucid. I wish.